คลิปนี้ครูแองจี้จะมาแจกถุงยางอนามัย myONE 20 รางวัล
Angie S Cruz คำเตือนกรุณาเม้นอย่างสุภาพและอ่านกฎก่อนตั้งคำถามด้วยนะคะ
ประตูหลัง ท้องไม่ท้อง ท้องไหมนะ ถุงยางก็ไม่ได้ใส่ เสี่ยงจะติดโรคอะไรบ้างไหมนะ อยากรู้จริงๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe ให้ครูแองจี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Angie S Cruz กับครูแองจี้สอนทุกอย่างสอนทุกอย่างที่วัยรุ่นถาม สอนทุกอย่างที่วัยรุ่นอยากรู้ค่ะ ทุกวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องปกติที่สังคมของเรายอมรับได้กันเป็นอย่างปกติแล้วล่ะค่ะรสนิยมทางเพศที่หลากหลาย ไม่มีอะไรที่น่าอายหรือผิดปกติอะไรแล้วในตอนนี้ล่ะค่ะ แต่ก็มีวัยรุ่นบางคน inbox เข้ามาถามที่เพจครูแองจี้สอนทุกอย่างว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากมีเพศสัมพันธ์ทางรูทวารแบบนี้ เราจะสามารถท้องได้หรือเปล่า อยากจะบอกว่าที่น่ากลัวมากกว่าการท้องนะคะ ก็คือ โรคติดต่อนั่นเองค่ะ จริงๆเนี่ยโรคติดต่อเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะต้องใส่ใจมากกว่าการท้องอีกนะคะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ เราเรียกอีกอย่างสั้นๆได้ว่า STD นั่นเองค่ะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ถ้าได้รับเชื้อแล้ว เราจะต้องได้รับการรักษานั่นเองค่ะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็จะแบบว่า HIV เริม ซิฟิลิส หนองใน HPV อะไรแบบนี้นะคะ น่ากลัวมากๆเหมือนกันนะคะ น่ากลัวกว่าการท้องคือโรคติดต่อนี่แหละค่ะ ทุกครั้งนะคะที่มีการจึกกระดึงในรูทวารเนี่ยจำเป็นมากๆเลยที่ต้องใส่ถุงยางอนามัย แล้วก็ใส่น้ำยาหล่อลื่นด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีบาดแผลในบริเวณได้เนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดอาการบาดเจ็บและโรคติดต่อได้หลายเท่ามากกว่ารูช่องคลอดปกติมากๆเลยล่ะค่ะ ดังนั้นนะคะ คิดจะจึกกระดุงในรูทวารคิดถึงน้ำยาหล่อลื่น แล้วก็ถุงยางอนามัยเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ด้วยความที่ถุงยางมันสำคัญมากนะคะทุกคน ดังนั้นนะคะ ครูแองจี้ใจดีมากๆเลย จะแจกถุงยางรางวัลละ 1 กล่องไปเลยละค่ะ จริงๆอันนี้นะคะ สปอนเซอร์เขาส่งมาให้ใช้ค่ะแต่ว่าคิดว่ายังไงก็ใช้ไม่หมดหรอก เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้ครูแองจี้จะมาแจกถุงยางนี้ เพียงแค่ตอบคำถามนะคะว่า ประโยชน์สุดเจ๋งของการใช้ถุงยางอนามัย myONE ในรูตุ๊ดของเรา มันดียังไง ใครเม้นตอบใต้คลิปนี้โดนใจครูแองจี้มากที่สุดนะคะ รับไปเลย 1 กล่องอยู่ที่บ้านฟรีๆไปเลยจ้าสำหรับคนที่ไม่ได้รับรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจนะคะครูแองจี้มีโค้ดลด 20% ให้ด้วยละค่ะสำหรับการซื้อที่ Shopee ในช่องทางของ myONE Official ก็รับไปเลยโค้ดส่วนลด 20% ค่ะ เพียงแค่ใส่คำว่า myOnecruz ก็ลดไปได้เลย 20% แต่ขั้นต่ำเนี่ยต้องซื้อ 199 บาทขึ้นไปนะคะ ใส่โค้ด myOneCruz ลดไปอีก 20% ในช่องทางของ myONE Official ใน Shopee ค่ะ หมดเขต 31 ตุลาคมนี้ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ใส่ถุงยางอนามัยตอนจึ๊กกระดึงในรูทวารดียังไง ดีกว่าแน่นอนค่ะ เพราะนอกจากจะไม่ท้องไม่ติดโรคแล้วเนี่ย มันยังง่ายกว่า คล่องกว่า และที่สำคัญไม่เจ็บด้วยนะคะ myONE Lube Plus มีสารหล่อลื่นมากกว่า 50% และที่สำคัญบางมาก ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบผิวเรียบ ถ้าใครชอบขรุขระเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ 52 นะคะ และสำหรับใครที่วัดไซส์น้องไม่เป็นแล้วก็ครูแองจี้เคยทำคลิปสอนวัดไซส์น้องชายไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครตอบคำถามมินิโดนใจแล้วก็ครูแองจี้ให้ฟรีเลยจ้า หรือจะเป็นแพ็คแบบ 12 ชิ้นก็ได้นะคะสำหรับคนที่ขี้เกียจไปซื้อบ่อยๆเนี่ย สั่งซื้อแบบ 12 ชิ้นถูกกว่าแน่นอนค่ะ และยิ่งใส่โค้ด myOneCruz ใน myONE Official ใน Shopee แล้วเราก็ลดเพิ่มไปอีกเลยจ้า และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เครื่องมือสำคัญมากๆเลยของการจุกกระดึงในรูทวารเนี่ย ก็คือสารหล่อลื่นนั่นเอง เจลหล่อลื่น myONE Oasis นะคะ ชุ่มฉ่ำสัมผัสผ่อนคลาย เจลหล่อลื่นสูตรน้ำแบบอ่อนโยนมากๆเลย หลังเสร็จกิจก็ทำความสะอาดง่ายมาก ใช้ได้กับถุงยางอนามัยธรรมชาติ ซึ่งทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า รูทวารของเหล่ามนุษยชาติของพวกเรานะคะ ไม่มีสารหล่อลื่นใดๆเหมือนช่องคลอดนะคะเด้อ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเสียดสีแบบไม่มีสารหล่อลื่นมาช่วยแล้วแล้วก็บอกเลยว่าเจ็บมาก และถ้าเป็นแผลนะคะ บอกได้เลยว่าเราสามารถติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ง่ายมากกว่าช่องคลอดธรรมดาแน่นอนค่ะ เสี่ยงติดโรคได้ง่ายมากกว่าหลายเท่าแน่นอนค่ะ และนะคะ ใครที่ไม่ชอบใส่ถุงยางอนามัยหรือสารหล่อลื่นตอนช่วงระหว่างจึกกระดึงในรูทวารเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> รับคุกกี้สินค้าได้เลยค่ะ เอาง่ายๆเลย จึกกระดึงในรูทวารจนน้ำพุแตกซ่า ยังไงก็ไม่ท้องค่ะ แต่โรคติดต่อนับไม่ถ้วนค่ะ ครูแองจี้รออ่านเม้นเด็ดๆใต้คลิปจากคำถามที่ว่า
ประโยชน์สุดเจ๋งของการใช้ถุงยางอนามัย myONE ในรูตุ๊ดของเรามันดียังไง
ใครตอบเจ๋งๆ โดนใจได้รับถุงยางอนามัย1กล่องอยู่บ้านฟรีๆ ได้เลยจ้า <laughs> สำหรับคลิปนี้ครูแองจี้ต้องไปแล้วนะ ถ้าใครอยากรู้อะไรอยากปรึกษาปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาส่วนตัว หรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของวัยรุ่นนะคะ สามารถเม้นถามใต้คลิปได้เลย หรือถ้าอายไม่กล้าเม้นนะคะ สามารถไปทักถามได้ที่เพจครูแองจี้สอนทุกอย่างค่ะ ครูแองจี้และพี่หมอจีนรอตอบทุกคนอยู่นะคะ บ๊ายบายค่ะ